สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry Food Truck กันนะครับผม คันนี้นะครับปี 2022 นะครับผม ไมล์ 16,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ เสียงเครื่องเงียบมากเลยนะครับผมคันนี้ สภาพยังใหม่เลยนะครับ คันนี้จะเป็นหลังคาฟู้ดทรัคนะครับ ความสูงภายในประมาณ1.88 เมตรนะครับผม ยังไม่มีเคาน์เตอร์ ยังไม่มีระบบไฟนะครับผม เราสามารถไป ต่อเติมเพิ่มเติม ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ใต้ท้องไม่มีดินแดงนะครับผม ปูพื้นมีเนียมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ขาดแค่เคาน์เตอร์กับระบบไฟนะครับผม เบาะเดิมๆ น็อตไม่มีขยับนะครับผม เครื่องเงียบจริงๆครับ รถสวยนะครับผม มือแรกนะครับ ปี 2022 เลขไมล์ 16,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับผม คันนี้นะครับ ขายราคาแค่ 269,000 บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085-236-9000 นะครับ ขอบคุณมากครับ